โอเค สวัสดีค่ะ ดิฉันหมูรัตกมลมณีรัตน์ค่ะ วันนี้ หมูอยากตื่นแต่เช้าไปกิน แล้วก็จะไปกินผักกาดดองที่คุณแม่ต้มให้หมูด้วยด้วยด้วยนะคะ แล้วก็ แล้วก็จะไปกิน อ๋อ กินสปาเกตตี้ ซุปครีมเห็ดค่ะ อกไก่ค่ะ โอเค เดี๋ยวผมไปกินก่อนนะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคลิป ดี ไอ วาย ค่ะ เพราะว่าหมูรู้สึกแบบว่าถ้าเล่นระบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ บ่อยเนี่ย หมูจะรู้สึกเซ็งอะค่ะ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะเป็นคลิปเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย นะ แต่คลิปนี้นะคะก็จะเป็นระบบ เอ เอส เอ็ม เอ เอส เอ็ม อาร์ ก่อนค่ะ โอเค let's go
สองจุดสองลดใหญ่วันเกิด
นี่คือต้มผักกาดดอง
สองถึงสิบห้าธันวาคมนี้ช็อปเลยที่
ซอส
อยากผมสวยต้องไปให้สุดแต่การจัดแต่งทรงผมกลับทำให้ผมแห้งเสีย
ครีมเห็ด ทรัฟเฟิลและอกไก่ มักกะโรนี แต่ว่าหมูอาจจะยัง
แชมพูผสานสูตรโปรวิตามินและ
หมูยังไม่เวฟ
rice oil essence ของญี่ปุ่นช่วยฟื้นบำรุงผมให้เส้นผมดูแข็งแรง
แล้วก็กับข้าวเปล่าแล้วก็
ผมพร้อมก็พร้อมไปต่อ
น้ำเย็นๆน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว
ยางเสียหายหนึ่งเส้น
นี้คือขนมกล้วยบวชชีค่ะ
สมัยเด็กๆอยากกินอะไรนะ
น่ากินมาก
มีตังค์จะซื้อกินทุกวันนี้มีตังค์จะซื้อกินแต่กินไม่ได้
ตอนนี้มีตังค์ไม่มีตังค์อ่ะอยากจะกิน
บอกตอนวัยรุ่นวัยเด็กอยากกินอะไรกินให้ซัดให้เต็มที่ เดี๋ยวมันก็จะหมดวัยกินแล้ว
น่ากินมากเลย
แต่ก่อนพี่ซัดนี่แบบโอ้โหหมดทุกอย่าง
สารสารสกัดคอลลาเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ให้ผิวดูเด้งอิ่มน้ำวิซีให้ผิวดูกระจ่างใส
Let's go แล้วก็ ข้าวเปล่า
พร้อมกันแดดสิบเท่าเผยผิวดูใส
หมูจะตักน้ำซุป ผักกาดดอง
ผมว้าวเปล่งประกาย ใหม่ซิตรา
ตับอ่อนเป็นอวัยวะหนึ่งอยู่ในช่องท้องส่วนบนทำหน้าที่ผลิตเอนไซม์หลายชนิดที่ช่วยในการย่อยอาหารและผลิตฮอร์โมนสำคัญสำคัญที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด
นี่คือต้มผักกาดดองค่ะ กับข้าวสวย
โรคของตับอ่อนที่พบบ่อยได้แก่ ตับอ่อนอักเสบและมะเร็งตับอ่อน ดูแลใส่ใจและป้องกันตับอ่อนง่ายๆ งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เลี่ยงทานอาหารไขมันสูง ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ตรวจสุขภาพประจำปี บี ดี เอ็ม เอส เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
เราหยุดอายุไม่ได้ แต่เราใส่ใจตัวเองได้ ครั้งแรกของ Ensure Go อาหารสูตรครบถ้วนที่มี
อืม
เอช เอ็น บี โปรตีนที่มีส่วนช่วยเสริมสร้างและคงสภาพของมวลกล้ามเนื้อ
งงอะ
อยากทำอะไรก็ได้ทำเพื่อใส่ใจตัวเอง
ตกใจ
Ensure Go มี เอช เอ็น บี
เมื่อความร้อนมาพร้อมรังแคแต่ไม่ต้องกลัวอีกต่อไปด้วย Clear Ice Cool Menthol ที่สุดของความเย็นสดชื่น พร้อมสารพลังความสะอาดสดชื่นช่วยขจัดรังแค ให้ผิวสวยมั่นใจเคลียร์
แต่ว่า มักกะโรนีไก่เนี่ยหมูจะยังไม่เวฟนะเพราะว่าหมูจะเอาไว้
ใหม่คลีสี่สิบแปดชั่วโมง Extreme ปีนี้ไม่ว่าจะผ่านอะไรมาเราก็ยังยิ้มได้
กินวันหลังค่ะ
ยิ้มได้เพราะความเสียสละ ยิ้มได้เพราะเคียงข้างกัน ยิ้มได้เพราะยังห่วงใยดูแลกัน ปีใหม่นี้ ยิ้มได้เพราะใคร ให้แบรนด์
Cinema Hits เสาร์ที่ สิบ ธันวาคม Starship Troopers ทู Hero of the Federation สงครามหมื่นขาล่าล้างจักรวาลสด มันจะแทงกันมาเพียบมันจะแรงลงเลย ดูหนังวันหยุดดู Cinema Hits ทาง พี พี ที วี เอช ดี ช่อง สามสิบหก
อยากผิวดู bright ต้องวิตามินซีบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยนีเวียวิตามินโลชั่นสูตรใหม่ช่วย boost ผิวดูใสฉ่ำเด้งต้อง ซี เอ็น อี อยากสีผิวดูใสสม่ำเสมอต้อง ซี เอ็น เอ สูตรใหม่รู้สึกเห็นผลจริงใน เจ็ด วัน ทุกๆวัน Unilever ทำสิ่งดีๆให้สังคม ทุกๆคำ
โอเค อันนี้คือ
ทุกๆรอยยิ้ม
เนื้อ
ทุกๆหยด
เนื้อไก่
ทุกๆทรง ทุกๆการซัก ทุกๆรสชาติ ทุกๆวัน ทุกๆขวดซันซิลสร้างโอกาสให้ผู้หญิงรุ่นใหม่ ทุกๆถุงบรีสสอนให้เด็กลดขยะพลาสติก ทุกๆ for you ทำสิ่งดีๆ Unilever
แค่คุณตื่นก็ทำให้การมองเห็นแย่ลง ดื่มไหมครับ จากสสส
พาไปดูความคืบหน้าครับจากเหตุคนร้ายสี่คนบุกปล้นร้านทองที่จังหวัดตากเมื่อวานนี้นะครับที่สุดท้ายแล้วมีคนร้ายโดนยิงไปหนึ่งคนเมื่อวานนี้เรานำเสนอไปว่าเสียชีวิตแล้วต้องขออภัยเห็นตามรายงานเห็นบอกว่าบาดเจ็บสาหัสและตอนนี้อาการดีขึ้นแล้วนะครับอีกหนึ่งคนก็โดนจับที่ป่าพงหญ้าใกล้ๆร้านแล้วก็หนีไปได้สองคน
ยังหนีอยู่สองคนนะ
ยังหนีไปสองคนคาดว่าไปประเทศเพื่อนบ้าน ตอนนี้ครับวันนี้เจ้าหน้าที่พาคนที่ไม่ได้บาดเจ็บที่โดนจับได้เนี่ยมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพพาไปดูบรรยากาศกันครับ ตำรวจคุมตัวนายเตอร์แซ่ท้าวครับเป็นหนึ่งในคนร้ายที่บุกปล้นห้างทองเยาวราชที่ถูกจับได้ครับนำมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพโดยระหว่างเจ้าหน้าที่คุมตัวนายเตอร์ลงจากรถทีมข่าวพยายามสอบถามข้อมูลแต่เตอร์เขาไม่ตอบคำถามอะไรกับนักข่าวเลยครับ วันนี้เจ้าหน้าที่นำตัวนายเตอร์มาจำลองเหตุการณ์ขณะขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดหน้าร้านตอนเข้าไปก่อเหตุแล้วก็ถูกเจ้าของร้านยิงก่อนจะนำตัวกลับไปสอบปากคำต่อครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่บอกว่านายเตอร์ให้การเป็นประโยชน์ นายเตอร์บอกว่าเขาพร้อมกับเพื่อนชื่อว่าวิชัยแซ่ว่างซึ่งเป็นคนที่โดนยิงนะครับ เนี่ยรู้ชื่อคนนี้แล้วส่วนอีกสองคนที่หนีไปชื่อต้ายี
คือ คุณแม่ ทำผัก
กับกิ้งกู้
ทับ คุณแม่ของหมูอะต้มผักกาดดองให้อร่อยมากๆเลย
ชักชวนกันมาปล้นร้านทองที่ตากในตัวเมือง ทั้งหมดขี่มอเตอร์ไซค์มาสองคันมาจอดที่หน้าร้านทองประมาณเกือบบ่ายโมง
อ่า
ก่อนจะปฏิบัติการยิงกระจกหน้าร้าน พอเข้าไปด้านในนายเตอร์ก็เอาเครื่องเจียร์ตัดกรงเหล็กที่กั้นตู้โชว์ทอง ก่อนจะได้ยินเสียงปืนดังขึ้นจากในร้านทองหนึ่งนัด ทั้งหมดก็พากันวิ่งหนีเอาตัวรอด ส่วนการติดตามตัวคนร้ายอีกสองคนที่หนีไปครับก็คือต้ายีกับกิ้งกู้ จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิด ที่เขาหนีไปนะฮะก็ไปเช็คเส้นทางที่เขาหลบหนี พบว่าเขาหนีไป เนื่องจากว่ามีความชำนาญเส้นทางหลบหนีการติดตามตั้งด่านสกัดของเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีครับ ที่สำคัญยังมีข้อมูลด้วยว่าคนที่บาดเจ็บก็คือนายวิชัย กับนายเตอร์ที่โดนจับ สองคนนี้ฮะ เคยปล้นร้านทองมาก่อนแล้วที่อำเภอพบพระจังหวัดตาก ซึ่งตอนนั้นกวาดทองน้ำหนักถึงหนึ่งร้อยแปดสิบสองบาท ก่อเหตุเมื่อกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
โอ้แล้วเหมือนกันแล้วก็หนีไปเพื่อนบ้านเหมือนกัน
แล้วก็หนีไปเพื่อนบ้าน
แล้วกลับมาก่อเหตุแล้วหนีไปอีก
อ่ามันพอเรื่องเงียบไงเรื่องเงียบมาก่อเหตุใหม่สิบเดือนที่แล้วก็ก่อเหตุ และข้อมูลที่น่าสนใจนะ คือไอตอนกุมภาพันธ์ที่เขาปล้นสำเร็จแล้วหนีไปประเทศเพื่อนบ้านเขาไปอยู่กับกลุ่มผู้มีอิทธิพล ตามรายงานเนี่ยถึงขั้นที่ว่า เอาทองส่วนหนึ่งไปให้ผู้มีอิทธิพลนะเหมือนแบ่งเขาแต่ขอหนีขอหลบ
อ่า
ให้ความคุ้มครองฉันหน่อยแต่ว่าฉันแบ่งทองให้
แล้วกลับมา
ตามรายงานมาถึงขนาดนี้
กลับมาก่อเหตุซ้ำอีก
ความเองครับซ้ำอีกเพราะว่าย่ามใจฮะ
อ่า
ไปฟังผู้กำกับหน่อยผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดตากนะครับ
แล้วอีกสองคนมีความกังวลไหมว่าอาจจะเป็นเหมือนคดีที่พบพระว่าอาจจะหลบหนีไปประเทศเพื่อนบ้านนะครับ
อ๋อนั่นเป็นมันเป็นไปได้สูงอยู่แล้วครับ
ครับ
ประเทศที่ เราเป็นแนวชายแดนอยู่แล้วครับแล้วก็ช่องทางธรรมชาติมันค่อนข้างจะง่ายเพราะฉะนั้นแนวทางรูปแบบการก่อเหตุแบบนี้แล้ว การหลบหนีเป็นลักษณะนั้นมันเป็นปกติครับ
แต่ตอนนี้เราพอทราบ ตัวบุคคลทั้งสองคนแล้วใช่ไหมครับ
ก็พอทราบรายละเอียดครับ
มีภูมิลำเนาอยู่อยู่ในไทย
อยู่นู่นเลยครับอยู่ฝั่งนู่นเลย
อ๋อ
คือตอนนี้เราหลบหนีคดีแรกไป
อ๋อภูมิลำเนาอยู่ฝั่งนู้นเลยแล้วก็มาก่อเหตุในเมืองไทย
ติดชายแดนไงก็รู้ชำนาญอยู่แล้ว
วันนี้หมูให้คุณแม่ ตัดผมให้
นี่กรมเดิมที่
แรกก็คือเจ้าของร้านทอง
อันนี้เป็นทรงผมปะบ่าแล้วค่ะ
คุณพิสิทธิ์วชิตพันธ์ซึ่งโอ้โหยิงสวนไปเนี่ยจนคนร้ายบาดเจ็บแบบนี้คือมุมนึงก็ถกเถียงกันว่าแบบนี้ถือว่าป้องกันตัวไม่ใช่เหรอ
สั้นแบบปะบ่า ค่ะ
ครับเพราะ
อย่างนี้จะเอาผิดได้หรือเปล่า
บางคนเขามองว่าทำเกินกว่าเหตุแต่บางคนเขาไปซูมไง
เออ เออ
ว่ามันมีจังหวะเนี่ยเห็นไหมคนร้ายยิงยิงใส่
เหมือนเหมือนยิงสวนเข้ามาอีกอ่ะเขาก็ต้องป้องกันตัวหรือเปล่าอีกมุมหนึ่งก็บอกว่าเฮ้ย
อ่า
ยิงปืนแม่นมาก เขาบอกว่าเป็นนักแม่นปืนใช่ไหมฝีมือการยิงปืนของนายพิสิทธิ์เจ้าของร้านทองไม่ธรรมดาฮะดีกรีระดับแชมป์แม่นปืนกวาดรางวัลมาแล้วหลายอันด้วยฮะนี่เห็นถ้วยไหม นี่ฮะมีถ้วยมีอะไรฮะคุณพิสิทธิ์เปิดใจนะฮะบอกว่าคือตอนนี้ก็ยังช็อกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอยู่ส่วนประเด็นที่เขายิงปืนสู้กับคนร้ายเนี่ยอันนี้เขายืนยันฮะเขาฝึกมาเขาไปสนามยิงปืนซ้อมตลอดแล้วเป็นการยิงเพื่อป้องกันตัวจริงๆ คุณพิสิทธิ์เล่าว่าตอนเกิดเหตุตอนแรกเนี่ยเห็นแล้วว่าคนร้ายมีอาวุธปืนและมีท่อเก็บเสียงมาด้วยมาพร้อมท่อเก็บเสียงจังหวะนั้นเนี่ยก็วิ่งหนีบอกให้ภรรยาเนี่ยไปหลบไปตัวเขาไปเอาปืนลูกซองมาแล้วก็บอกยิงทั้งหมดคือสี่นัดนะสี่นัดคุณพิสิทธิ์บอกว่านัดแรกยิงขึ้นฟ้าฮะยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่ก่อน
ไม่นอนกันสิ ไม่นอน
เหมือนตำรวจเลยใช่ไหม
อ่าบอกเขาฝึกมาเขารู้ว่าต้องยิงอะไรท่าไหนแล้ว
อะไรอ่ะนั่งกิน
บริบทแบบไหน
นั่ง
ยิงขึ้นฟ้าเพื่อข่มขู่ก่อนหลังจากนั้นเฮ้ยเห็นท่าไม่ดี
นั่งกินปากเลอะด้วยเนี่ย
คนร้ายยังมีแนวทางที่จะ
ปากเลอะข้าวเนี่ย
ฮะ
เข้ามาอย่างต่อเนื่องก็เลยยิงอีก
ไหนอ่ะ
ข้าวติดปาก
ท่าหนึ่ง เป็นท่าประทับเอวอันนี้ยิงอีกสองนัด
ข้างไหนแม่ ขวาเหรอ
ยิงท่าประทับเอวสองนัดเพื่อต้องการจะไล่กลุ่มคนร้ายไม่ได้หวังผลเอาชีวิตแน่นอน แต่หลังจากนั้นสังเกตว่าหนึ่งในคนร้ายเนี่ยหนีไปก็จริงแต่ยังหันกลับมา
อืม
แล้วก็หันปากกระบอกปืนเนี่ยเล็งมาที่เขาอีก จังหวะนี้แหละเขาก็เลยจำเป็นต้องป้องกันตัวโดยมีการยิงในท่าประทับเอวมุมต่ำฮะ อันนี้ตามที่เรียนเลยนะ
ก็แปลว่าสี่นัด
สี่นัด
ตั้งใจยิงใส่คนร้ายนัดเดียว ถูกไหมและเข้า
อืม
ยิงใส่แบบใส่ตัว
แต่ก็บอกเป็นมุมต่ำเป็นมุมต่ำเพราะว่าเป็นการป้องกันตัวเอาลองฟังเจ้าตัวเลยฮะ
เออ ครับ
ก็คือเขาส่องปืนมาทางผมตั้งแต่ก่อนนัดที่สองแล้วครับเขาส่งมาแล้วผมยิงนัดที่สอง
ตอนตอนตอนที่เราตัดสินใจยิงเนี่ยค่ะมันเอ่อกลุ่มคนก่อเหตุออกจากร้านไปหรือยัง
เอาหน้า
ออกไปแล้วครับแล้วเขาเห็นผมออกมาผมก็เข้ามาดูก็คือ เป็นห่วงลูกน้องครับเพราะเขากำลังจะเดินไปพุ่งกับโจรพอดี
ไป
ผมก็พยายามมองหาแล้วโจรเขาชูปืนขึ้นมาแล้วเขา ทำท่าจะยิงผมผมไม่แน่ใจว่าจะยิงหรือจะไม่ยิงนะครับเพราะว่าตอนนั้นผมรีบหมดแล้วก็รีบเพราะว่าจับนัดแรกแล้วนะครับก็เลย ยิงก็เลยยิง
คือนอกจากประเด็นเรื่องความแม่นของเจ้าของร้านทองแล้วเนี่ย
กูแต่
มันมีประเด็นเรื่องปืนของเขาด้วย
นี่คือขนมของสูตร
ขนมกล้วย
ขนมกล้วยทอด
อืม
ชุบแป้งแบบทำง่ายๆที่แบบว่าหา
ชุบแป้งชุบแป้งทอดกรอบ
ชุบขนมกล้วยชุบแป้งทอดกรอบหากินยากอยู่เหมือนกันแต่มันเป็นสูตรโบราณมากๆ นี่คือหน้าตาของเขาอะค่ะ วันนี้คุณแม่ทอดให้กิน แต่ก็ไม่ได้ใช่เป็นฝีมือ ไม่ไม่ใช่ฝีมือคุณยายอะแต่เป็นฝีมือของแม่ในวันนี้ของคุณแม่ของหมูค่ะทอดร้อนๆกรอบๆกรอบเลย
เห็นแต่รถพ่อไปไหนลูก เก็บผ้าก่อน
เออโอเคค่ะ แต่ก็วันนี้จะมากินขนมกล้วยชุบแป้งสูตรโบราณของคุณยาย แต่แบบบังเอิญว่าวันนี้คุณแม่ทำให้ทานหรือให้ทอดกินวันนี้แทนยาย ขอใช้มือนะกรอบๆอืม
กรอบไหม
กรอบอืมอร่อยจัง
ไอ้โจ้ไปกินข้าวไปกินข้าวทุกประตูข้างในข้างนอกเถอะเอาไปให้
อืม
ไปทูมากินข้าวเนาะ ไปกินปลาทูมาไปเร็ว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 ไปไป เสร็จแล้วไป มาแล้วมาดู
โอเคหมูกินอิ่มละ อ้าว น้องอ้อนไม่อยู่กับเรา สำหรับวันนี้หมูรัดกมลมณีรัตน์ ขอลาตัวไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ ถ้าถูกใจ ช่องหรือคลิปนี้แหละ ของของหมูก็อย่าลืมกดถูกใจให้หมูด้วย กดติดตาม subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนให้หมูด้วย แล้วก็ เอ่อ กดถูกใจ แล้วก็กดไลค์ที่ Facebook Instagram Twitter Hi five เอ็ม เอส เอ็น ค่ะ แล้วก็ ไลน์ ของหมูด้วยค่ะ อีเมลของหมูคือรัตกมลศูนย์สอง แอท จีเมล ดอท คอม ค่ะ Hi five ค่ะ Twitter โอเค Goodbye บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ